สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะโลกรอบตัวเราทุกวันนี้ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่าแวดล้อมไปด้วยเทคโนโลยีโลกไอทีแล้วก็โซเชียลมีเดียค่ะ แต่จะดีแค่ไหนนะคะ ถ้าว่ามีคนมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้เข้าใจง่าย แล้วก็สนุกด้วยค่ะ วันนี้ค่ะมาดามอยู่กับแขกรับเชิญ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อไอทีนะคะ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ คุณหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาดามครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ได้ข่าวว่าจะก่อการใหญ่ในการโชว์ต้องเล่าแล้วค่ะหนุ่ยว่าเป็นยังไงบ้าง
ฮะ เรียกว่า ก่อการโชว์แล้วกันนะครับ
ก่อการโชว์
ก็คือผมพูดออกทีวีเนี่ยมา 15 ปีแล้วนะครับ
ออกฟรีด้วยใช่ไหม
เผลอแป๊บๆเนี่ย 15 ปีแล้วนะฮะ
เร็วเนาะหน้ายังเด็กอยู่เลย
ก็คือ เหรอฮะ
ไอ้ยา
ตั้งแต่เริ่มปี 1999 นะครับกับพี่จอห์นรัตนเวโรจน์นะครับ
<laughs> อืม
ตอนนั้นก็ทำรายการ
ค่ะ
IT กันรายการแรกชื่อ ieshow.com นะครับเนี่ยก็ไล่มาเรื่อยจนมาถึงยุคนี้นะครับปี 2014 ก็คือ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
ผมพูดผ่านทีวี 15 ปีนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษก็คือ
เออ ค่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ใหญ่นะ
หอประชุมใหญ่และใหม่ด้วย เพราะว่ามีการลงเก้าอี้ใหม่หมดนะฮะ
ที่สั่งตรงมาจากอังกฤษใช่ไหมคะโอ้โหไม่ใช่งานเล็กแล้วทีนี้
ถูกต้องครับแล้วก็ ใช่ท่านอธิบดีคุณชายนครชัยเนี่ยก็เล็งเห็นว่าเรื่องนี้จำเป็นกับประเทศไทยคืออยากให้สังคมไทยได้ดูได้รู้ว่าเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ อืมอืมอืม
เพราะสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยผมเล่าออกทีวีไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าเวลาไปออกรายการไหนเนี่ยนะเขาก็จะกระซิบก่อนออกอากาศหนุ่ยวันนี้มาดามมีเวลา 7 นาทีนะอะไรอย่างงี้ ผมก็จะพูดไม่ได้เยอะใช่ไหมครับ แต่ผมเตรียมเส้นเรื่องไว้เนี่ย
ไป3 นาทีแล้วนะเนี่ย
2 ชั่วโมงครึ่ง
ที่จะโชว์บนเวทีใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยเห็นบอกว่าแบ่งเป็นธีมเป็น
ที่จะพูดเรื่องนี้
sequence งาน
ผมใช้คำว่าอย่างนี้ครับเป็นการเอาสาระมาทำให้สนุก และเรียกว่าฮาด้วยสาระสะใจกับโลกไอที
อ่า ค่ะ อ๋อย้อนยุคไปอดีตปัจจุบันและอนาคต
นะครับ ฉะนั้นผมจะย้อนความเข้าใจของวงการไอทีตั้งแต่ยุค 8 บิตยัน 4G เลย อยากรู้ไหมว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวแรกของ
โอ้
Google หน้าตาเป็นยังไงทำไมเซอร์เกย์บรินกับแลร์รี่เพจซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Google 2 หนุ่มมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยถึงร่วมมือกันได้ เรามีสมาร์ทโฟนมันก็คือคอมพิวเตอร์บนฝ่ามือเรา
อืม อ่าอ่า
เรารู้จักอินเทอร์เน็ตเราเข้านู่นนี่นั่นได้ แต่ด้วยความที่เรามาเจอมันในยุคหลัง เราไม่ได้เจอมันในยุคเริ่มต้น
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาอ่านข่าวไอทีเรางงครับฮะใครเป็นใครอีริกชมิดเป็นใครอะไรทิมคุกสตีฟจ็อบนู่นนี่นั่นเราจะไม่รู้จัก
เราจำเป็นต้องรู้ไหมอะไรต่ออะไรเออ อืม
แต่ 2 ชั่วโมงครึ่งนี้ ผมจะ draw picture วาดภาพให้ทุกคนเห็นไทม์ไลน์ที่ชัดเจน พอออกจากฮอไป 2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป
จะเข้าใจเลยใช่ไหม
อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นนี่เอง
พี่ก็เชื่ออย่างนั้นนะ
ขอบคุณครับ
เออ
เปิดทางนี้ก็ได้ นี่เขากล้องเขา
ค่ะ
track zoom มาพอดี
โอ้ตายแล้วแหม
จะตัดกล้องตัดกล้องเลยตอนนี้ล่ะนี่นะฮะ
แม่นแม่นเออ อ๋อ
โชว์นี้ชื่อ NuiShow โซเชียลมีเดีย
ค่ะ ไม่ใช่มีเดีย
มีเดียวเลย
แล้วก็ไม่ใช่เดี่ยวไมโครโฟนมีเดี่ยว
มีเดี่ยวไงแล้วก็
อ๋อ
Talk Tech Spectacular เป็นคำขยาย ก็คือผมจะ
ค่ะ
Talk และผมจะ Tech ก็คือจะมีเรื่องเทคโนโลยี
อ๋อ
และผมจะ Spectacular คือความ
ก็คือความตื่นเต้น
อลังการงานสร้างตระการตา
โอ้โห อยู่บนเวทีนี้หมด
น้อง ตอนนี้ผมก็กำลัง ง่วนกับการซ้อมมากๆนะครับ
ตอนนี้ซ้อมแล้วแล้วก็เริ่มขายบัตรแล้วด้วย
เริ่มขายบัตรไปแล้วครับก็คือไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากคือทุกๆวันเนี่ยผมจะได้ภาพอย่างเงี้ยครับเชซื้อแล้วนะ
ค่ะ อืมอืม อุ้ยแล้วก็มีแท็กให้เราดูด้วย
เขาจะถ่ายแล้วก็แท็กมานะครับซึ่งดีมากแต่ว่าบัตรยังมีอยู่นะครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าเรามาเจอกันวันนี้
เออ ค่ะ แต่ทราบมาว่าราคาบัตรนี่ขายถูกมาก
เริ่มต้น300ครับ
300
ครับคือเนื่องจากแฟนแบร์ไต่ไฮเทคหรือแฟนที่ติดตามผมมาเนี่ย
มีตั้งแต่ยังวัยรุ่นเด็กๆอืม
หลายวัยนะครับเรา target group เราเนี่ยเราไม่ได้แบ่งเป็นอายุเราใช้คำว่าคนทันสมัยทุกวัย
ค่ะ เออ
คือคนที่ติดตามข่าวสารเทคโนโลยีอัปเดตเทรนด์ตลอดเวลาฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเรามารู้ว่าเทคโนโลยีและวิทยาการความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วใช่ไหมครับผ่านการ present ที่น่าสนใจซึ่งเล่าผ่านทีวีไม่ได้เนื่องจากมันเป็นองคาพยพใหญ่ในการที่จะโหมโรงและให้ทุกคนเห็นภาพอย่างชัดเจน
เออ อืม ค่ะโอ้ดีมาก เออ
ไม่เคยมีรายการทีวีไหนที่จะผลิต2ชั่วโมงครึ่งได้ฉะนั้นเราต้องไปเจอกัน
โอเค
พอเราไปเจอกันปุ๊บผมวาดภาพฟ้าบสนุกสนานปึ้งเดินออกมาโอ้ ต่อไปนี้คุณดูข่าวไอทีคุณเรื่อง
รู้เรื่องหมด
คุณจะสนุกขึ้นครับ
อ๋อ
เพราะว่าคุณจะ get กับภาพแล้วมันมี
สิ่งลึกสับแสงต่างๆนี่ที่แรกเราเอ๊ะงงอะไรต่ออะไรเราจะเข้าใจเลย
คือศัพท์แสงเนี่ยผมพยายามแปลอยู่แล้วแต่ต้องยอมรับว่าหลายๆคำมันก็แปลไม่ถูกนะครับ
อ่าเอา
ซึ่งเราก็ใช้วิธีการว่าเราใช้เรื่องนี้ถอให้คนเข้าใจแล้วก็เล่าอย่างเป็นกันเองที่สุด
อ่า อืม
เกสมีไหมมีครับ
มีซึ่งเป็นคนดังแน่นอนอยู่แล้ว
เป็นคนดังแน่นอนและผมไม่ได้นำมา
ค่ะ
feature นะครับเพราะว่างานนี้ผมขึ้นสังเวียนครั้งใหญ่เนี่ยผมอยากพิสูจน์ตัวเองด้วยผมจึงจำเป็นต้องพิสูจน์ว่าครั้งนี้ผมจะขอยืนด้วยลำแข้งตัวเอง
ค่ะ
ไม่ได้เอาหน้าใคร
คือควักกระปุกเอง
มาเป็นตัวล่อเป็นตัวขาย
คือขายตัวเองรอดไม่รอดก็อยู่ที่ตัวเองแล้วนะ
แต่ว่าตอบรับมาหลายท่านนะครับที่จะมาทั้งชมด้วยแล้วก็ทั้งขึ้นเวทีด้วย
อ่า อันนี้
300 600 1,000 1,500 2,000 ครับ
แล้วยังแถมมี รวยแล้วยังใจบุญด้วยเพราะลงทุนเองนะก็คือมีซีสำหรับคนตาบอดให้อีก
ครับ ครับผมกั้นซีทนั้นไว้เพราะว่างี้ครับแฟนแบร์ไตเนี่ยกลุ่มหนึ่งเลยนะครับที่เรามาทราบเรามาสืบทราบสักประมาณสักในรอบ
อืมอืม
3-4 ปีมาเนี่ยครับ
เออ
คือเขาเป็นคนตาบอดครับ
นี่พี่ก็เป็นความรู้ใหม่มากเลยนะ
คนตาบอดชอบไอทีมากครับแล้วขอโทษนะครับเก่งมากด้วย
โอ้ แล้วเขาสื่อสารยังไงสัมผัสยังไงเห็นนู่นนี่นั่นยังไงบ้าง
คนตาบอดจะใช้สมาร์ทโฟนต้องใช้ ขออภัยต้องใช้ iPhone เพราะว่า
อ๋อค่ะอืม
iOS เนี่ยจะมี accessibility ก็คือมีเมนูช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
และเขาก็จะมาดูเราได้ฟรีด้วย
เออโอ้จัดให้แฟนคลับเลย
นะครับก็ตอนนี้ก็แจ้งผ่าน Twitter ผมโดยตรงเลยก็คือท่านใดเป็นคนตาบอดและฟังอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงพร้อมหมายเลขประจำตัวคนตาบอดที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยออกให้
เออ ค่ะ
ส่งมาให้ผมทาง Twitter @NuiShow นะครับและผมก็จะทำ list ไว้ที่หน้างาน
เดี๋ยวมาเต็มจอเต็มห้องว่าไงเนี่ย
มาได้เลยยินดีก็คือผมคาดไว้พอสมควรนะถ้าเกิดชื่อมาเยอะกว่าเดี๋ยวผมก็จะได้คาดเพิ่ม
อ่า โอเค ค่ะ
แต่ถ้าเต็มแล้วอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆผมก็จะขอโทษไปว่าอันนี้เต็มแล้วจริงๆตอน
แล้วที่สำคัญก็คือมีรอบเดียวในชีวิตในรอบแรกนี้ยังไม่มีโครงการรอบสองนะคะคือวันที่ 7มิถุนาก็คือรอบเดียวตอนนี้ที่วางไว้
ครับ ครับ ยังไม่มีครับ ครับ คือมั่นใจมากว่าทำรอบเดียวนะครับก็คือจะทำแค่1รอบให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะได้เป็นรอบที่มีความสดใหม่ไม่ต้องเทคไม่ต้องมีการทำซ้ำ
เออ ค่ะ เออเออ ทีเดียวเลยให้มันสุด
ทีเดียวนะครับผมก็เรียนตรงๆว่าผมทำสิ่งนี้จากแรงยุ
ๆอืม
ของ คนฟังที่ไปฟังผมบรรยายคือในรอบ 6 ปีนะพี่นันก็คือโซเชียลมีเดียมาใช่ไหมครับผมก็ไปบรรยายหลายที่
อ่า ไปบรรยายตามมหาลัยตามบริษัท
นี่ พอไปบรรยายปุ๊บโหคุณหนุ่ยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยผมไม่คิดเลยคุณทำรายการทีวีไหมคุณมา
เออ
talk แบบนี้เฮ้ยถ้าวันหนึ่งคุณมีเดี่ยวนะผมจะตีตั๋วไปดูเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งพอผมทำจริงเนี่ยผมก็อยากถามกลับแล้วคนเหล่านั้นอยู่ไหนครับ
มานะมานะ <laughs> เอาละค่ะเวลาเราหมดแล้วจริงๆขอบคุณมากนะคะหนุ่ยที่สละเวลาแล้วมาพูดคุยแล้วก็จะทำสิ่งดีๆในอนาคตต่อไปนะคะ
ครับมานะครับช่วยมาด้วย ครับ ยินดีครับ ครับ
วันนี้มาดามหมดเวลาลงแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ